พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะรองเสนาธิการทหารบกในฐานะโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารบกได้มอบหมายให้หน่วยทหารกองทัพบกทั่วประเทศจัดกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2563 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยรวมทั้งเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยกิจกรรมในครั้งนี้กองทัพบกจะร่วมกับจังหวัดและภาคประชาสังคมในพื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างสมพระเกียรติประกอบด้วยพิธีสงฆ์พิธีเจริญพระพุทธมนต์การแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนโดยจัดรถครัวสนามของหน่วยทหารกองทัพบกประจำพื้นที่พร้อมการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยรวมทั้งกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลในรูปแบบต่างๆจัดกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นนะครับในทุกกองทัพภาคกองทัพภาคละ 9 แห่งรวมทั้งหมด 36 พื้นที่ดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศในวันอังคารที่ 13 ตุลาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกาเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าร่วมถวายพระราชกุศลและร่วมกิจกรรมได้โดยสะดวกสำหรับในพื้นที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานครกองทัพบกมอบให้กองทัพภาคที่ 1 ร่วมกับส่วนราชการภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรมใน 7 เขต 9 พื้นที่ซึ่งในแต่ละพื้นที่จะประกอบพิธีสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลและกองทัพบกได้จัดรถครัวสนามเพื่อปรุงอาหารสดแจกจ่ายแก่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมพิธีในทุกพื้นที่กองทัพบกจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงและทั้งประเทศได้ร่วมไปแสดงความจงรักภักดีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสวมใส่เสื้อสีเหลืองโดยพร้อมเพรียงกัน